เอาถังสีมานั่งเก็บได้นะคะ บางคนก็
จริงปีหน้าก็ปลูกเก๊กฮวยเลย
<laughs>
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเฟรมค่ะ
น้องเฟรม
ค่ะ
น้องเฟรมปลูกดอกเก๊กฮวยเนี่ย กี่ไร่ครับ กี่ต้น
อันนี้ประมาณ3,000ต้นค่ะ
3,000 ต้น
ค่ะ
ใช้เวลาการปลูกกี่เดือนครับถึงได้ ออกดอกขนาดนี้
อ๋ออันนี้คือปลูกเดือน7ค่ะ แล้วก็เก็บเดือนธันวา
ครับ
ไปเดือนพฤศจิค่ะ เก็บไปเดือนพฤศจิค่ะ
ครับ
ค่ะ พันก้าก็ไปเอามาจากที่โครงการหลวงนะคะ
โครงการหลวงซื้อมา
ค่ะ ซื้อมา
แล้วมาปลูกในพื้นที่ของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเราเก็บเสร็จเราก็ไปส่งที่โครงการหลวงโลละ50
คือเก็บสดเนี่ยกิโลละ50 บาท
ค่ะ
เขาก็จะไปอบแห้ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจจะมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเนี่ยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ เข้ามาถ่ายกันเยอะๆเลยนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยให้มาช่วยเก็บ
ถ้าช่วยเก็บก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยค่ะ
ยิ่งดี เราให้มาช่วยกันเก็บเพราะว่ามันจะเก็บไม่ทัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ยังไงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ที่วันหยุดเนี้ยเสาร์อาทิตย์ที่ใกล้จะถึงเนี้ยมาเที่ยวกันได้อยู่ทางเข้าโครงการหลวงเนาะทางขึ้นดอยสะโง้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแปลงซึ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยหลายหลายสิบไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะข้างในนู่นก็มี
ซึ่งจะ เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะ
เจ้าของสวนก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาช่วยกันเก็บดอกเก๊กฮวยนะครับ แล้วก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับ โอเค
ค่ะ